献给旅行者 三百六十五日 สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ทบทวนตนและรู้คุณ ดวงตาของมนุษย์นั้นเหมือนกับหน้าต่างกระจกทางเดียวที่มองจากด้านในไปสู่ด้านนอก ทิศทางที่เลนส์จับไปจากดาราศาสตร์สู่ภูมิศาสตร์ สรรพสัตว์ทั้งปวงในตรีสหัสมหาสหัสโลกธาตุล้วนมองเห็นจนหมดสิ้น ก็แค่ตกหล่นชั้นไปเพียงคนเดียว ความประพฤติของตนในชีวิตประจำวัน ตนเองนั้นไม่อาจตรวจสอบชัดเจนแม้เพียงนิด ดังนั้นดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องการผู้นำทางสักคน ชี้นำทิศทางการเดินแก่พวกเรา ถ้าเช่นนั้น ผู้นำทางคนนี้ควรจะเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหน ผมคิดว่ามีอยู่สองคน หนึ่งในนั้นมักจะใช้น้ำเสียงอันอ่อนโยนประนีประนอมตักเตือนเราอย่างจริงใจ คอยเตือนสติเรา ชื่อของเขาเรียกว่ามิตร อีกคนหนึ่งกลับใช้คำพูดรุนแรงสีหน้าขึ้นโกรธ เยาะเย้ยเสียดสีเรา โจมตีเรา ชื่อของเขาเรียกว่าศัตรู ไม่มีการตำหนิจากผู้อื่น ก็จะไม่มีการระแวดระวัง ยิ่งไม่มีความก้าวหน้า การวิจารณ์ติเตียนทำให้พวกเราต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ทำการใดก็จะไม่กล้าออกนอกกฎเกณฑ์โดยง่าย เพื่อป้องกันไม่ให้ตกสู่แอ่งน้ำลึกหมื่นจั้งโดยไม่ตั้งใจ หากพวกเราสามารถมีมิตรแนะนำประโยชน์เช่นนี้สักคน ถือว่าเป็นบุญของเรา ทำไมจะไม่รู้สึกสำนึกคุณเล่า นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ชาวญี่ปุ่น ยาสุนาริ คาวาตาบะผู้ล่วงลับ ตลอดชีวิตศรัทธายึดถือคำสองคำก็คือ รู้คุณ หากพวกเราใช้คำสองคำนี้อยู่เสมอ เชื่อว่าในที่สุด ศัตรูจะหายไปจนสิ้น หรือไม่ก็จะเปลี่ยนสถานะ ปรากฏตัวขึ้นในฐานะมิตรแทน